วินจ๋า รับปริญญาวันจริงละมันยังไงบ้างกับ
ครับผม
เออปริญญาตรีใช่ไหมลูก
ครับผมใช่ครับ
เออ มองก็อืม
ก็ตื่นเต้นมากๆครับผมก็ผลสุดท้ายก็เรียนจบแล้วสักที <laughs> หลังจากที่พยายาม balance ระหว่างการเรียนกับการทำงานแต่ตอนนี้ก็จบเป็นแบบที่เรียบร้อยแบบที่เรียบร้อยแล้วคือจริงแล้วก็เรียนเสร็จตั้งแต่ตอนช่วงเดือน5ที่ผ่านมาแต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นการรับแบบรับใบประกาศนียบัตรรับนู่นนี่นั่นใส่ชุดครุยทุกอย่างเต็มที่แล้วก็เป็นบัณฑิตเต็มตัวแล้วครับผม
อืม อือหือ อืม อือหืออืมหนักเหนื่อยยังไงบ้าง
โหหนักเหนื่อยยังไงบ้างเหรอหนัก <laughs> หนักหนักและเหนื่อยครับคือ ด้วยสาขาที่เราเรียนด้วยมันเป็นวิศวกรรมอะเนาะ
อืมอืม
การเรียนก็ค่อนข้างหนักอยู่แล้วแล้วก็ด้วยหลักสูตรที่ค่อนข้างเข้มข้นของที่นี่อยู่แล้ว
ค่ะ อืม
ก็เป็น challenge ของเราในการที่จะต้อง manage ทั้งงานแล้วก็เรียนแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วก็รู้สึกว่าโอเคภูมิใจตัวเองในระดับหนึ่งเหมือนกันที่แบบ
อืม อือหือ
ผ่านตรงนี้มาได้แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ โฟกัสงานเต็มที่แล้วครับ
อืมเกียรตินิยมด้วย
ครับผมครับอันดับสองอันดับสอง
เออ เออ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 หลายคนว่าแบบอุ๊ยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเกียรตินิยมด้วยเออเล่าตรงนี้หนึ่ง
ครับ ครับ
มีเทคนิคไหม
ครับผมก็คือจริงๆแล้วก็ยากครับ <laughs> คือบอกว่าได้เกียรตินิยมด้วยมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายก็ตั้งแต่ ปีหนึ่งถึงปีสี่ก็พยายามที่จะเรียนให้เต็มที่ด้วยผมว่าที่สำคัญก็คือแบ่งเวลาเนี่ยแหละก็คือแบ่งเวลาหาตรงกลางระหว่างการทำงานกับการเรียน
อืม อืม
แล้วก็หาเวลาอ่านหนังสือด้วยซึ่ง ตรงนั้นก็ยากมากๆก็ต้องขอบคุณทุกคนรอบข้างที่ช่วยไม่ว่าจะเป็น
อืม
ทั้งที่ทำงานทาง JMM ทั้งผู้จัดการ ทางเพื่อนร่วมงานแล้วก็ทางด้านเพื่อนที่มหาลัยด้วยที่คอยช่วยคอยซับ
อืม
แล้วก็คอยช่วยให้เราตามทุกอย่างทันในห้องเรียน
อือหือเชื่อว่าหลายคนเด็กๆหลายคนเขามองเราเป็นไอดอลอยู่แล้วเออมีแบบเคล็ดลับในการลงการเรียนอะไรยังไงกันบ้าง
ครับผม โหผมว่าเคล็ดลับในการเรียนสำคัญที่สุดเลยคือ2อย่างครับหนึ่งคือแบ่งเวลาคือต้องแบ่งเวลาให้
อืม
มีเวลาพอที่จะทำในสิ่งที่เราอยากทำและมีเวลาพอที่จะเตรียมตัวในการเรียนด้วยซึ่งผมว่าอันนั้นนะสำคัญที่สุดแล้ว
อืม อืม
แล้วก็อีกอันหนึงที่ผมว่าสำคัญไม่แพ้กันยิ่งโดยเฉพาะสำหรับผมที่ทำงานไปด้วยคือเรื่องเพื่อน
อืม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 
เพราะว่า เราก็อาจจะมีขาดมีหายบ้างในบางวิชาในบางครั้ง ดังนั้นคนที่จะช่วยซับเราแล้วก็ช่วยให้เราตามสิ่งในห้องเรียนทันก็คือเพื่อนเนี่ยแหละ
อืม
ก็สองอย่างเนี้ยก็คือสิ่งที่สำคัญมากๆดังนั้น มันจะมีคำคำหนึ่งที่ผมจะได้ยินบ่อยๆเวลาเรียนวิศวะเขาจะบอกว่าบินเดี่ยวไปไม่รอด ต้องไปกันเป็นฝูง
อืม
ก็อันนี้ก็จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องจริงของเราเหมือนกันก็คือถ้าเราอยู่ตัวคนเดียวเราก็เรียนไม่จบแล้วก็คงไม่ได้เกียรตินิยมหรอก
อืมอืมแก๊งเพื่อนๆนี่ก็คือเกียรตินิยมหมดเลยไหมคะ
เกือบทุกคนนะ
นี
เกือบทุกคนเกือบทุกคน
่นี่แน่นี่เออเขาบิดน้องฝูง
ใช่ไปด้วยกัน
เออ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 ยังไงจะต่อยอดอะไรยังไงกับเออ
คือจริงๆแล้วอยากครับอยากต่อมากแต่ว่าด้วยงานแล้วก็ด้วย
อืม
โอกาสตอนนี้ก็น่าจะยังแล้วก็น่าจะ ไม่อยากที่จะ หา challenge ให้ตัวเอง <laughs> ตอนนี้ อย่าพึ่งเลยดีกว่า
เออเออ
เรา challenge ของเราเอาเป็นการทำงานให้เต็มที่ก่อนดีกว่า
อืม อืม
ช่วง3 4 5 ปีนี้เอาการทำงานเล่นซีรีส์ทำเพลงทำทุกอย่างให้เต็มที่ใน
อืม
part ของเราก่อนแล้วก็ถ้ามีเวลาหรือว่า ถ้ามีโอกาสที่จะได้เรียนก็ อาจจะกลับมาเรียน
อืมเพื่ออนาคตอะไรยังไงก็อยากตั้งใจ
ใช่ครับอาจจะกลับมาเรียนต่อโทใช่ครับผม
อือหืออืมจริงๆเพราะว่าปอโทไม่ใช่ยากง่ายๆเนาะ
ใช่ยิ่งปอโทยิ่งไม่ใช่ง่ายเลยเพราะว่า ปอตรีผมรู้สึกว่ามันยังอาศัยความเป็นเพื่อนอาศัยการที่เราได้อยู่กับเพื่อนการที่เราได้ ช่วยเหลือกันทำงานด้วยกันแต่ว่าพอเป็นโทหรือเป็นเอกปุ๊บเนี่ยที่ต้องทำวิจัยต้องลงลึกไปกับวิชานั้นๆมันจะค่อนข้างยากและต้องมีเวลาเข้ามาอยู่กับมันเต็มที่มากกว่านี้
อืม อืมอืมอืม อืม อืมก่อนที่จะปิดทำเล่มจบอะไรเห็นว่าต้องถ่ายซีรีส์ควบคู่เนี่ยความหนักหนามอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ครับผม ใช่ก็เอา
อืม
แบก thesis ตัวเองไปทำที่กองถ่าย
นี่แหละเออ
ก็หนักอยู่นี่ขนาดปอตรียังหนักขนาดนี้ถ้าเป็นโทแล้วผมทำควบกันทั้งสองอย่างผมว่าอาจจะไม่ไหว
อืม เออ
อาจจะต้องดูดีๆก่อน
ก็อาจจะเป็นอัจฉริยะก็ได้นะคะ
โอ้โห อัจฉริยะแค่ไหนวันหนึ่ง24ชั่วโมงก็ไม่พอ
ต้องขอเวลาเพิ่ม
ออกกองตีไปแล้ว18
เออมีของขวัญอะไรให้ตัวเองไหมคะกับความสำเร็จครั้งนี้
โหของขวัญให้ตัวเองเหรอครับยังไม่มีครับผม ก็อยากมีเหมือนกันนะ <laughs> แต่ว่า ยังไม่ได้คิดเลย ช่วงนี้ ทำแต่โปรเจกต์ต่างๆ
อืม
ทั้ง ที่จะเต็มของปีหน้าด้วยและของปีนี้ด้วยดังนั้นก็ยังไม่ได้มีเวลาที่จะมานั่งคิดอะไรเท่าไหร่ครับ
อืมแต่หนึ่งสิ่งก็คือพรจากพ่อแม่ไงใช่ไหมล่ะเรียนจบแม่คุณพ่อแม่ว่าไงบ้าง
ใช่ ใช่อุ้ยพ่อแม่คือแบบ เอาจริงๆต้องขอบคุณเขามากๆเพราะว่า วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสำคัญไม่ใช่ของผมคนเดียวเป็นของพ่อแม่ด้วยที่ เขาส่งเราเรียนตั้งแต่อนุบาล จน
อืม
จบโรงเรียนเนาะจบม.6 จนตอนนี้จบมหาลัยละก็ถือว่า เป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้วแล้วก็ถือว่าเขา เหมือนทำหน้าที่ของเขา
ส่ง
ในการส่งเราเรื่องการศึกษาจนจบแล้วตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นเส้นชัย
อืม
นะครับผมก็ต้องขอบคุณเขามากๆแล้วก็
อืม
รักเขามากๆครับ
อืมแล้วแม่คุณพ่อแม่เขาอวยพรอะไรเรามาบ้างยัง
ยังไม่ได้อวยพรนะ <laughs> ยังไม่ได้อวยพรแต่ว่า เขาก็อยู่ตรงนี้นะ <laughs> อยู่ข้างหลังนี้ก็
เออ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 
เดี๋ยว
อืมแต่ดู
มั้งครับ
<laughs> เดี๋ยวเรา เออแต่ดูจากหน้าคุณพ่อแม่วันนี้เขายิ้มทั้งวันเขามีความสุขแล้วล่ะเออ
<laughs> ครับผมครับ
เออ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 แก๊งเพื่อนๆยังไงเขา congrats กันอะไรยังไงบ้าง
ครับผมแก๊งเพื่อนๆก็เนี่ยแหละครับจริงๆแล้วนัดเวลาประมาณนี้เนี่ยแหละครับผมก็
อ่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
พอตัวผมก็เพิ่งมาด้วย <laughs> เพิ่งมาไม่นานก็เดี๋ยวน่าจะทยอยกันมา
อือหือ
ครับผมก็ทั้งแก๊งของ ที่ GMM เองแก๊งนี้เป็นเพื่อนในวงการเองเพื่อนส่วนตัวเองครอบครัวแล้วก็คนอื่นๆอีกมากมาย
อืมอืม
ครับผม
แล้วก็มีที่แฟน
ครับผม
ทำเออ
ทำ
ใช่ครับก็แล้วก็วันที่ 29 ที่ผ่านมาก็เป็นวันของแฟนๆด้วยก็จัดแยกเป็น2วันไปเลยครับผมก็เพื่อที่จะ
อืมอืมอืม
เขาเรียกว่าอะไรมีเวลาแล้วก็มีแรงมาเต็มที่กับทั้ง2 part ไม่ว่าในนี้ที่จะเป็น part สื่อ part เพื่อนและในวันนั้นที่เป็น
อืม
part แฟนคลับก็ไปจัดกันที่สวนร้อยปีกันแบบจุกๆเลย
อืม
<laughs> ก็อยู่ด้วยกันยาวๆ2ชั่วโมงครับผม
อืมอืมใช่ไหมคะ
โอเคได้ไหม อ่ะโอเค
อ่ะ ขอบคุณเออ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 อ่ะ ต้องขอบคุณหรือเปล่า เออ
ขอบคุณพี่ๆ
เออขอบคุณทุก
อ๋อครับ
ที่มาวันนี้ด้วยอะไร
คนเออ
ขอบคุณ
เออแรง support ใด
ขอโทษขอโทษผมตื่นเต้นอยู่ผมตื่นเต้นอยู่เอาดิแต่ก็ใช่ใช่จริงแล้วขอบคุณทุกคนมากๆที่มาวันนี้เพราะว่า วันนี้ก็ เข้าใจว่า ต้องเสียสละเวลากันมาแล้วก็ค่อนข้างไกลด้วยจุฬาปิดรั้วหมดเลย
อ่า
<laughs> รถหาที่จอดยากมากๆก็ขอบคุณพวกพี่ๆสื่อมวลชนทุกคนมากๆนะครับที่มาวันนี้นะครับ
ๆแฟนๆด้วยแฟนๆด้วย แฟนๆด้วย
ขอบคุณแฟน
ขอบคุณแฟนๆเหมือนกันทุกคนนะครับที่ support นะครับ
อื
ๆอ่า อ่ะโอเค
มเลิศเกินอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้ว insert เดี๋ยวภาพนิ่งอ่ะเดี๋ยวเราค่อยถ่ายด้านหน้าระเบียงแล้วเดี๋ยวมีข้างล่าง